ที่ท่านเห็นอยู่ขนาดนี้นะครับคือกุมารของหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมนะครับ ซึ่งเป็นกุมารทองที่หายากครับเป็นกุมารทองยอดนิยมในสมัยนั้นนะครับในจังหวัดนครปฐมในพื้นที่เชื่อกันว่ากุมารทองรุ่นนี้มีอิทธิคุณมากมายมีประสบการณ์มากมายและหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมท่านยังเป็นเกจิระดับสูงนะครับในยุคนั้นของนครปฐมและในพื้นที่เคารพศรัทธาท่านมากครับ กุมารทองหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมองค์นี้นะครับสังเกตนะครับง่ายๆเลยครับตรงนี้จะเขียนวัดดอนยายหอมฐานจะเป็นปลาตะเพียนนะครับด้านหลังก็จะเป็นตะก้องนะฮะ จะเป็นศิลปะของทางนครปฐมอยู่แล้วนะครับด้านหลังก็จะมีเสื้อยันแบบนี้นะครับ สวยงามมากครับ หายากครับรุ่นนี้ท่านเป็นศิษย์ของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับซึ่งเป็นเกจิระดับสูงเช่นกันตั้งแต่มีหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมสืบสานต่อมาก็คือหลวงพ่อแช่มนะครับ ลงมาอีกก็เป็นหลวงพ่ออวยพรวัดดอนยายหอมครับซึ่งก็เป็นเกจิดังเช่นกันครับปลุกเสกกุมารทองได้ดีเช่นกันครับ รุ่นนี้นะครับถือเป็นรุ่นที่พบเจอได้น้อยมากๆนะครับเป็นเนื้อผงพุทธคุณครับและก็มีความพิเศษนะครับสำหรับรุ่นนี้คือใต้ฐานนะครับจะเป็นจีวรของหลวงพ่อแช่มด้วยนะครับแล้วก็มียันอยู่นะฮะบางรุ่นจะเป็นผ้าแดงนะครับและก็บางรุ่นเนี่ยจะไม่มีเหมือนกันนะก็จะไม่มีผ้าก็ถือว่าเป็นของแท้เช่นกันนะครับ ต้องดูความเก่าครับแล้วก็ดูป้ายตรงนี้นะครับป้ายวัดนะครับจะเขียนว่าวัดดอนยายหอมซึ่งองค์เนี่ยก็จะเลือนลางไปพอสมควรครับหลวงพ่อแช่มเนี่ยท่านมีจริยวัตรที่งดงามมากนะครับท่านเป็นพระนักพัฒนา ท่านเนี่ยเป็นพระที่เข้มขลังทางด้านพลังจิตนะครับจนหลวงพ่ออุตมะเนี่ยเคยถามลูกศิษย์ว่า เนี่ยหลวงพ่อแช่มเนี่ย อายุพรรษา กับข้าเนี่ย ใครมากกว่ากันลูกศิษย์ท่านตอบว่าหลวงพ่อแช่มเนี่ยมีอายุพรรษามากกว่านะครับจนหลวงพ่ออุตมะเนี่ยท่านได้บอกว่า แปลกจริง ว่าทำไมทุกครั้งที่เจอหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมเนี่ยหลวงพ่อแช่มจะรีบเข้ามานะครับแล้วก็ไหว้นะครับนอบน้อมถ่อมตนดังกับเป็นรุ่นน้องเลยต่อไปคราวหน้าถ้าข้าเนี่ยได้เจอหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมอีกครั้งเนี่ยข้าจะต้องรีบไปนอบน้อมต่อหลวงพ่อแช่มให้ได้นะครับอันนี้คือเป็นคำกล่าวของหลวงพ่ออุตมะและมีความเชื่อนะครับเกี่ยวกับหลวงพ่อแช่มเนี่ยเชื่อกันว่าหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมนะครับท่านเสกน้ำมนต์เนี่ยน้ำมนต์เนี่ยไม่หกออกมาจากขันเลยนะเมื่อคว่ำขันเนี่ยอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับและเป็นความเชื่อของคนพื้นที่นะครับที่ได้เห็นมากับตานะครับเดี๋ยวเราจะมาดูครับเนื้อหามวลสารองค์นี้นะครับเดี๋ยวขอซูมเข้ามาใกล้ๆแล้วกันฮะ นี่ฮะ จะเก่ามากนะครับดูจากเนื้อหากุมารจะเป็นแบบนี้แล้วก็บล็อกพวกนี้นะครับก็ได้ใช้สืบต่อกันมาจนถึงหลวงพ่ออวยพรครับแต่ก็มีตาปั๊มก็จะใหม่กว่านี้นะครับ แล้วก็จะไม่มีตรงนี้นะครับ นี่ครับ นี่คือ จีวรนะครับอันนี้จะเป็นผิวพรรณ มีความเก่าสมอายุนะครับ เก่ามากๆครับ ถือเป็นกุมารยอดนิยมในยุคนั้นนะครับคนพื้นที่เนี่ยหวงแหนกันมากแล้วก็ไม่ค่อยมีใครจะเอามาปล่อยกันเลยนะฮะ รุ่นนี้ถือว่าหายากครับสำหรับนักสะสมกุมารทองหรือคนบูชากุมารทองเนี่ย คือมีรุ่นนี้นะครับเขาก็จะแบบหวงแหนกันมากครับก็เห็นแล้วก็เป็นเช่าผมเนี่ยในชีวิตเนี่ยได้มาก็องค์สององค์นะนานมากแล้วนะครับ นี่ครับเป็นสีฝุ่นนะครับ โบราณส่วนใหญ่ก็จะเจอในบ้านเก่าๆนะครับของคนเฒ่าคนแก่ในแถบนั้นนะครับนี่ก็จะเป็นสีเดิมๆเลยนะครับเดี๋ยวเราลองมาซูมกับกล้องดูสักหน่อยดีกว่าฮะ นี่ครับเนื้อหามวลสาร เป็นเนื้อผงนะครับเก่า ขยายดูนี่คือรู้เลยฮะว่าเก่ามากนะครับ เรามาส่องตรงนี้หน่อยสี นี่ครับ เก่ามากๆครับ นี่ครับความเก่าครับเก่ามากๆเลยครับ แบบนี้คือทำไม่ได้นะครับเก่าแบบนี้ต้องสมอายุจริงๆครับ สำหรับท่านที่สนใจกุมารทองรุ่นนี้นะครับก็สามารถจะติดต่อมาตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับ
www.kruengrangmongkol.com ท่านสามารถเข้าชมเครื่องรางต่างๆ สายเสน่ห์เมตตามหานิยม สายคงกระพันชาตรี กุมารทอง นางกวักและกุมารีได้เลยครับสำหรับท่านที่สนใจ สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 098-669-6484 Facebook ร้านเครื่องรางมงคล LINE ID @ok007 ช่อง YouTube ของเราเครื่องรางมงคล แล้วพบกันครับ